Sorry ass DJ.
สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับผมปัดนะครับฝ่ายขายจากเบนซ์ talingchan จากช่องของ Everything Mercedes นะครับ วันนี้นะครับปัดจะพามาดูMercedes-Benz รุ่นใหม่นะครับ ต้องบอกว่ารอบนี้ทาง Benz Thailand เนี่ยมีการปรับปรุงพี่ใหญ่ของเราครับ หรือนั่นก็คือ S-Class นะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่า S-Class เนี่ยที่เข้ามาขายในประเทศไทยของเราเนี่ยรุ่นปัจจุบันที่จอดอยู่ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเจเนอเรชันที่ 14 แล้วนะครับ โดยตัวถังของรุ่นนี้เนี่ย เป็นรหัสตัวถังใหม่ที่ชื่อว่า V223 หากเทียบกับรุ่นที่แล้วที่เป็นรหัส V222 เนี่ยต้องบอกว่าขนาดของเขาเนี่ยใหญ่ขึ้น กว้างขึ้น ยาวขึ้นแล้วก็สูงขึ้นก็คือหมายความว่าใหญ่ขึ้นทุกมิติเลย ไม่เพียงแต่ตัวถังเท่านั้นนะครับที่มีการเปลี่ยนไปต้องบอกว่าพวกของออปชันและก็ฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยมีการพัฒนาที่มันมากยิ่งขึ้น คนละเรื่องเลยกับรุ่นที่แล้วนะครับสำหรับ S-Class นะครับที่ขายในไทยเราตอนนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด 2 รุ่นด้วยกันนะครับ โดยรุ่นแรกจะชื่อว่า S350d Exclusive นะครับ ราคา 6,690,000 บาท แล้วก็รุ่นที่2เนี่ยจะชื่อว่า S350d AMG Premium นะครับ ราคา 7,190,000 บาท โดยทั้ง 2 รุ่นนี้จะเป็นรุ่นของเครื่องยนต์ดีเซลทั้งคู่นะครับอ่ะเดี๋ยวสเปคและออปชันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวตามไปดูกันครับ เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันก่อนนะครับสำหรับเจ้า All New S-Class นะครับ ต้องบอกว่าเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยใช้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลบล็อกเดียวกันเลยนะครับกับของเวอร์ชันที่แล้วนะครับ โดยเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 3.0 ลิตร หรือก็ขนาดก็คือ 2,925 ซีซีนะครับ แรงม้าสูงสุดของคันนี้อยู่ที่ 286 แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดเนี่ยสูงถึง 600 นิวตันเมตรนะครับทำเวลา0ถึง100 ใช้เวลาเพียง 6.4 วินาทีนะครับ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติเดินหน้า 9 จังหวะ 9G-TRONIC ครับ Max Speed ของคันนี้อยู่ที่ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ต้องบอกว่าเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิมนะครับ OM 656 นะครับผมอ่ะเครื่องยนต์อาจจะยังดูไม่เปลี่ยนมากนะครับ เพราะว่ามันใช้ เครื่องเดิมเลย แต่ว่าอย่างอื่นเปลี่ยนแน่นอนไปดูกัน โอเคครับ เดี๋ยวมาดูส่วนของออปชันด้านหน้ากันบ้าง ลืมบอกไปนะครับสำหรับคันนี้นะครับในคลิปเนี่ยต้องบอกว่าเป็นรุ่น S 350d AMG Premium นะครับ รุ่นท็อปสุดของเราราคาอีกครั้งนะครับอยู่ที่ 7,190,000 บาทนะครับอ่ะเดี๋ยวไปต่อที่ด้านหน้าเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับไฟหน้าของเราเนี่ยต้องบอกว่าเป็นไฟหน้าระบบสูงสุดของ Mercedes-Benz อยู่แล้วนะครับ ที่ชื่อว่าระบบ Multi Beam นะครับ คือเลี้ยวตามองศาพวงมาลัยนะครับผม แล้วก็ยังมีฟังก์ชันอื่นๆในระบบไฟอีกมากมายด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เซ็นเซอร์ของรถรอบคันนะครับ ด้านหน้า 6 จุดนะครับ แล้วก็ด้านหลัง 6 จุดนะครับผม ชัดๆเลยนะครับ ด้านบนตาดาว Mercedes-Benz ที่ลอยขึ้นมาเนี่ยต้องบอกเป็นเอกลักษณ์ของ S-Class อยู่แล้วนะครับ ไม่เคยเปลี่ยนไปเลยนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับ เป็นกล้อง 360 องศานะครับ ที่เป็นภาพของด้านหน้านะครับ ด้านข้างทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา และรวมถึงด้านหลังต้องบอกว่าระบบกล้อง 360 องศาเนี่ยเป็นระบบแบบใหม่ด้วยนะครับ ที่จำลองภาพแบบ 3D ของรถเนี่ยขึ้นมาเลยนะครับผม จะช่วยเรื่องของการดูมุมอับที่เรามองไม่เห็น แล้วก็เรื่องของระบบ Active Parking Assist เนี่ยก็เป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่จำลองให้เราได้เห็นชัดๆ อีกด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ในตรงส่วนของกระจังหน้าตรงนี้เนี่ยก็ยังมีระบบที่ชื่อว่าระบบ Distronic นะครับ ระบบ Distronic ของรุ่นใหม่นี้เนี่ยมีการอัปเกรดเวอร์ชันขึ้นมาอีกด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โดยทำงานคู่กันนะครับ แปรผันตามความเร็วเนี่ย พร้อมกับโหมด Dynamic Select ที่เราเลือกของตัวรถนะครับ โดยโหมด Dynamic Select เนี่ยก็จะมี 5 โหมดอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีโหมด Eco มี Comfort มี Sport Sport Plus แล้วก็โหมด Individual นะครับผม ส่วนด้านล่างเนี่ยก็เป็นชุดแต่งแบบ AMG Package อยู่แล้วนะครับ Full Option เลยของคันนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ หน้าตา เปลี่ยนใหม่ ไฟหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับ ดูสวยขึ้น ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูต่อที่ด้านข้างนะครับ เดี๋ยวเริ่มกันที่เจ้าล้อแม็กก่อนเลยนะครับผมสำหรับล้อแม็กของ S350d AMG Premium คันนี้นะครับ เป็นล้อขนาด 20 นะครับ เท่ากันทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ โดยลายแม็กเนี่ยก็เป็นลายแม็กแบบ Multi Spoke นะครับ แบบ AMG ด้วยนะครับ ความพิเศษของรุ่นนี้ก็คือเจ้ายางเนี่ยเป็นยางรหัสที่ชื่อว่า MOS หรือว่า Mercedes-Benz Original Silent นะครับ โดยเจ้ายางด้านในเนี่ยจะมีเหมือนกับเจ้าโฟมนะครับ ที่ช่วยไปซับเสียงให้ทุกการขับขี่ของเราเนี่ยเงียบสนิทแบบพรีเมียมแน่นอนนะครับ ในส่วนของคันนี้เนี่ยช่วงล่างหรือโช้คเนี่ยเป็นโช้คถุงลมแบบ Airmatic นะครับ ที่ปรับตามโหมด Dynamic Select ที่เราเลือกด้วยนะครับ โดยสูงสุดเนี่ยยกสูงขึ้นได้อีก 3 เซนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นโหมดสปอร์ตเนี่ยก็คือจะลดลงมาอีกสูงสุดได้อีก 2 เซนนะครับ เป็นไงกันบ้างสำหรับเจ้าล้อนะครับ แล้วก็ที่ต้องพูดเลยชอบมากๆ สังเกตเลยนะครับสำหรับ S-Class ของเราเนี่ย ที่เปิดประตูนะครับทั้ง 4 ด้านทั้ง 4 บานเนี่ย จะไม่ได้ยืดนูนออกมานะครับผมเป็นระบบประตูแบบ Seamless Door นะครับผมพ่วงออปชันที่ชื่อว่า Keyless Go ด้วยนะครับ หากเรามีกุญแจเนี่ยอยู่ที่ตัวแล้วเราเข้าใกล้รถเนี่ยภายในรัศมี 4 เมตรเนี่ยเจ้าตัวของประตูนะครับ ก็จะ เปิดออกมาให้เราด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และเพียงแค่เราเนี่ย เปิดเนี่ยดึงเบาๆครับเพราะว่าในนี้จะมีระบบมอเตอร์ servo เนี่ยที่ช่วยเรื่องของเปิดประตูแบบให้เราง่ายยิ่งขึ้นนะครับดันประมาณนิดเดียวครับประมาณนี้เปิดออกมาให้เราแล้วนะครับผมแล้วก็เวลาปิดเนี่ยเป็นระบบแบบ soft close ด้วยนะครับเป็นหรือประตูดูดนั่นเองนะครับเวลาล็อกรถเนี่ยเราก็คือแตะที่ตรงนี้นะครับ ก็จะ หุบกลับเข้าไปทั้งกระจกมองข้างแล้วก็ด้ามจับประตูนะเป็นยังไงครับความพรีเมียมของ S-Class รอบนี้ว้าวไปเลยใช่ไหมเดี๋ยวต่อด้านหลังครับไปกันครับมาต่อที่ด้านหลังกันบ้างนะครับรหัส S350D เป็นรหัสเดิมเลยนะครับผม ที่เปลี่ยนไปนะครับของรุ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่าดีไซน์ของไฟท้ายเป็นไงครับ สวยไหมครับเป็นแบบ LED แบบ fiber optic ด้วยนะครับผมมีความสว่างที่ชัดเจนและก็สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับด้านล่างนะครับเป็นชุดแต่งแบบ AMG เหมือนกันนะครับผมด้านหน้าด้านหลังก็คือเป็น AMG แบบแพ็กเกจเลยนะครับเป็นท่อ2ท่อนะครับพร้อมกับตรงนี้เป็น ช่องที่ให้ รถเนี่ยระบายลมออกมาได้ดีนะครับช่วยเรื่องของ Aerodynamic นะครับผม S-Class นะครับผมด้านหลังก็ให้ระบบที่ชื่อว่า Hand Free Access มาด้วยนะครับผมเพียงแค่เรามีกุญแจอยู่ที่ตัวนะครับเราสอดเท้าเข้าไปที่ด้านล่างนะครับฝาของกระโปรงหลังเนี่ยก็จะถูกเปิดขึ้นมานะครับผม ก็คือช่วยเรื่องของความอเนกประสงค์มากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็พื้นที่เก็บของด้านหลังเนี่ยก็ต้องบอกว่าขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ผู้ที่นั่งด้านในเนี่ยสามารถที่จะเปิดเอามาเอาสัมภาระที่อยู่ท้ายรถได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับ S-Class ทั้ง2รุ่นเนี่ยก็ให้อุปกรณ์ท้ายฟิตมาให้ด้วยนะครับติดมากับรถเหมือนกันนะครับ ฝากระโปรงหลังไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับกดปุ่มปั๊บ ฝากระโปรงก็คือแบบจะปิดปุ๊บเช่นเดียวกันเดี๋ยวเรามาต่อที่ภายในกันบ้างนะครับผมสำหรับ S-Class เนี่ยต้องบอกว่าระบบ Memory Seat เนี่ยวิธีการปรับเบาะเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนไปแล้วครับจะไม่ได้เป็นเหมือนคันโยกและเป็นเหมือนเราทัชนะครับเจ้าเบาะเนี่ยก็จะมีการปรับ ของตำแหน่งนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราก็แค่แตะตรงนี้เท่านั้นเนี่ยพนักพิงหลังก็เลื่อนเหมือนกันนะครับผมสามารถ Memory ได้คือ3ตำแหน่งเหมือนเดิมนะครับ M แล้วก็1 2 3 หมายเลขนะครับผมตำแหน่งของการควบคุมไฟรถต่างๆเนี่ยจะย้ายมาอยู่ที่ของแผงประตูแล้วนะครับจะอยู่ตรงช่วงของด้านบนนะครับเป็น ชุดคำสั่งที่มันดูง่ายขึ้นนะครับผมตรงนี้เช่นเดียวกันนะฮะในส่วนของ Burmester นะครับลำโพงคุณภาพเสียงสูงที่สุดของทาง Mercedes-Benz ตอนนี้เนี่ย S-Class เราก็ใส่มาให้ทั้งหมดเนี่ย15 ตำแหน่งด้วยกันนะครับฟังเพราะๆไปเลยนะครับในส่วนของ Burmester เนี่ยรอบนี้เราสามารถที่จะปรับตำแหน่งของเสียงเนี่ย ได้มากยิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันที่ชื่อว่า Pure หรือ Surround นะครับแล้วก็ยังเลือกให้มันปรับตาม จุดประสงค์โปรไฟล์ของแต่ละคนได้อีกด้วยเช่นเดียวกันนะครับผ่านจอกลางของ Mercedes-Benz นะครับ สำหรับ S350d AMG Premium นะครับเบาะนะครับเป็นเบาะหนัง Nappa นะครับมาพร้อมกับแพ็กเกจที่ชื่อว่า Exclusive Nappa นะครับไม่ว่าจะเป็นลายของเบาะที่เป็นแบบ Diamond Cut นะครับผมแล้วก็ด้านบนของแผงหลังคาเนี่ยเป็น พื้นผิวที่ชื่อว่า Dynamica Microfiber นะครับผมไม่ว่าจะเป็นของพิมพ์ลายไม้ต่างๆก็บอกว่าพรีเมียมมากๆนะฮะแล้วก็นี่คือครั้งแรกเลยครับสำหรับ Mercedes-Benz นะครับที่เป็นชุดคอนโซลแบบใหม่นะครับผมโดยเป็นจอ LED ขนาดใหญ่นะครับ 12.8 นิ้วอยู่ตรงกลางพร้อมกับทัชสกรีนนะครับผม แล้วก็จอคนขับเนี่ยจอเรือนไมล์เนี่ยก็เป็น LED ทัชสกรีนไม่ได้นะครับแต่ขนาดคือ 12.3 นิ้วเหมือนกันนะครับผม เป็นไงกันบ้างครับนี่คือชุดใหม่เลยนะครับโดยเดี๋ยวผมเริ่มต่อที่ของเจ้าที่ชอบมากๆเลยครับแอร์เลยนี่แอร์เนี่ยวิธีปิดเนี่ยเดี๋ยวนี้คือ จะไม่ใช่เป็นหมุนแล้วนี่เรากดตรงนี้ครับไฟมันก็จะบอกให้ ปิดเปิดแอร์ตรงนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับผมและพวงมาลัยครับเป็นพวงมาลัย ดีไซน์ใหม่นะครับผมแบบ3ก้านท้ายตัดนะครับผม ซุปเปอร์สปอร์ตด้วยนะฮะโดยเจ้าเรือนไมล์ของเราเนี่ยสามารถที่จะปรับได้เนี่ยเยอะมากๆนะครับจากที่เห็นเนี่ยจะ ได้ทั้งหมด4แบบเลยครับมีแบบเรียบง่ายนะครับนี่คือจะเป็นแบบเรียบง่ายแล้วก็จะมีอะไรอีกสปอร์ตมีแบบ Exclusive นะครับผมแล้วก็แบบคลาสสิกใครชอบแบบไหนเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกได้ตามความต้องการของเราเลยครับต้องบอกว่ารอบนี้ Mercedes-Benz เนี่ยเราจัดให้แบบเต็มที่
มาต่อที่จอกลางกันบ้างนะครับ ต้องบอกว่าผมเนี่ยชอบจอกลางมากๆ เพราะว่ามีขนาดที่ใหญ่มากๆสำหรับในประเทศไทยเนี่ยเราขาย ที่นำมาขายเนี่ยขนาดเนี่ยใหญ่สุดเลยก็คือ 12.8 นิ้วที่เมืองนอกเนี่ยแค่ 11.9 เองนะครับ ไม่เพียงแต่จอเท่านั้นที่มีขนาดใหญ่ขึ้นไปเนี่ยระบบปฏิบัติการเนี่ยก็มีการพัฒนาอีกด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โดยรอบนี้เนี่ยเป็นระบบ MBUX เวอร์ชัน2 แล้วนะครับผม ที่เราเนี่ยสามารถที่จะสั่งคำสั่งเสียงเนี่ยได้มากถึง 27 ภาษา สำหรับภาษาไทยนั้นก็สามารถที่จะสั่งได้เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวตัวอย่างนะฮะ สวัสดี Mercedes เราสามารถที่จะพูดคุยกับเขาได้นะครับผมสามารถที่จะ สั่งเปิดปิดเสียงวิทยุนะครับ หรือว่า ค้นหาอะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ไม่พอเพียงเท่านั้นนะครับสำหรับ Ambient Light ของ Mercedes-Benz เนี่ย 64 สีเหมือนเดิมก็จริง แต่ว่ามีการพัฒนา Ambient Light มากยิ่งขึ้น หากเราเนี่ยมีการสั่งหรือว่ามีการตอบสนองต่อรถเนี่ยในรูปแบบใดก็ตามเนี่ย Ambient Light ก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปอีกด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ ด้านบนนะครับเป็นชุดแอร์ของ S-Class ย้ายขึ้นมาอยู่ที่ด้านบนแล้วนะครับ ตรงกลางนะครับ ด้านหน้า ก็จะเป็น Wireless Charge นะครับ รองรับการชาร์จมือถือแบบไร้สายพ่วงด้วย ช่อง USB แบบ Type C นะครับผม ในส่วนของ ช่วงตรงกลางก็สามารถที่จะเสียบสายชาร์จได้อีกด้วยเช่นเดียวกันต้องบอกว่ารอบนี้เนี่ยเราจัดเต็มมากๆนะครับหน้าจอก็เป็นระบบใหม่นะครับ มีระบบ haptic ด้วยนะครับ อะไรอีกสั่งด้วยเสียงก็ได้หรือว่าเป็นแบบลายนิ้วมือเนี่ยก็ทำได้โหมด Dynamic เนี่ยรอบนี้เนี่ยเราสามารถที่จะนี่เลยกดตรงที่จอเลยครับทำได้หมดตอนนี้คือแบบ เยี่ยมมากๆจอนี้ชอบมากครับโอ้ยผมต้องบอกว่าข้างหลังของ S Class นี่มันสบายจริงๆครับมันพรีเมียมมากๆเหมือนเรานั่ง First Class เลยอ่ะ ในรถคันนี้คือคนละเรื่องกับเวอร์ชันที่แล้วเลยนะครับ ตรงข้างหลังเนี่ยเรามีจอแบบ touch screen ด้วยนะนี่ touch screen ด้วยนะให้อีก2จอครับซึ่งหากเราเนี่ย แชร์เน็ตเข้ากับตัวรถเนี่ยที่หน้าจอพวกนี้เราสามารถที่จะ เล่นเหมือนกับดู YouTube ก็ได้นะครับข้างหลังเนี่ยคือแบบฟังก์ชันตรงนี้เพลิดเพลินมากๆแล้วยังมีแท็บเล็ตตรงกลางด้วยนะครับเป็นของ Samsung ตรงนี้ก็สามารถสั่งปฏิบัติการของรถเนี่ยได้เหมือนกันนะครับต้องบอกว่า มันสบายครับ S-Class รอบนี้อ๋อลืมบอกไปครับสำหรับ S-Class นะครับเราแยกแอร์นะครับได้มากถึง4โซนด้วยกันนะครับไม่ว่าเป็นด้านหน้าซ้ายหรือขวาด้านหลังซ้ายหรือขวาเนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับด้านบนนะครับก็คือจะเป็น จอ Panoramic Sunroof ขนาดใหญ่ครับ2ช่องด้วยกันนะครับที่ต้องบอกว่า มันให้ความเพลิดเพลินในการเดินทางสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นมากๆเลยนะครับด้านหลังเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้คำสั่งเสียงภาษาไทย ได้อีกด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็รอบนี้ครับ Mercedes-Benz เราจัดให้แล้วฮะ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto เนี่ยก็สามารถที่จะต่อได้โดยที่ไม่ต้องใช้สายแล้วครับเป็นการต่อบลูทูธเนี่ยขึ้นจอให้เลยครับแผนที่ ไม่มีเบื่อนะครับแล้วก็หากกังวลว่าเราเล่นมือถือและแบตจะหมดไม่เสียบสายชาร์จเป็นยังไง สำหรับ AMG นะครับ เฉพาะ AMG เท่านั้นเนี่ยข้างหลังเราก็ให้ Wireless Charge ตรงนี้มาด้วยนะครับ AMG ให้2ตำแหน่งเลยด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับถ้าเป็น Exclusive จะมีแค่ด้านหน้าเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ โอ้โห ผมชอบมากๆข้างหลัง S-Class คือยังไงก็คือ นั่งสบายอยู่แล้วนะครับแล้วก็ลืมบอกไปนะครับหาก เรามี จอ2จอเนี่ยต้องการสั่ง ชุดคำสั่งหรือว่าดูต่างๆเนี่ยแยกกันเนี่ย S-Class เราให้หูฟังแยกมาให้นะครับ2ชุดนะครับมีถึง2ชุดเลยก็คือไม่มีการตีกันแน่นอนหรือจะให้เสียงเนี่ยออกที่ตัวรถเลยเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับผม สบายเลยครับ สุดยอดมากๆเป็นไงกันบ้างครับทั้งภายนอกและภายในเนี่ยนี่ยังแค่บางส่วนนะครับยังมีอีกหลายๆฟีเจอร์หลายออปชันเนี่ยที่ผมไม่ได้กล่าวถึงไปนะครับผมเดี๋ยวหากคลิปต่อไปได้มีการทดลองขับเดี๋ยววันนั้นค่อย ไปเล่นลูกเล่นกันเพิ่มเติมนะครับนอกจากฟีเจอร์ของออปชันที่มันเพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยระบบความปลอดภัยของ S-Class รอบนี้ต้องบอกว่ามีการอัปเกรดขึ้นมาเนี่ยหลายเวอร์ชันอีกเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็น ระบบที่ชื่อว่า Active Steering Assist เนี่ยก็คือสามารถทำงานร่วมกันเลยกับกล้อง360องศาด้วยนะครับ หรือระบบ Lane Keeping เนี่ยรอบนี้เนี่ย หากมีการฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ยไฟ Ambient Light ก็จะมีการเปลี่ยนเป็นสีแดงอีกด้วยเช่นเดียวกันนะครับ หรือไม่พอนะครับ หากเป็นระบบ Emergency Stop Assist เนี่ยกรณีฉุกเฉินนะครับ เราไม่จับพวงมาลัยแล้วรถตรวจจับแล้วว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้เนี่ยรถจะทำการเปลี่ยนเลนให้เลยนะครับ รอบนี้มีการเปลี่ยนเลนให้ด้วย1เลนนะครับ เพื่อช่วยของความปลอดภัยให้กับผู้โดยสารมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่ยังเป็น พวกระบบความปลอดภัยที่ถูกเพิ่มเติมเข้ามานะครับ แล้วก็ยังมีเด่นๆอีกมากมายหลายอย่างนะครับ หากสนใจเจ้า S-Class คันนี้เนี่ยต้องการข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมเนี่ยโทรหาผมได้นะครับ ปัดฝ่ายขายจากเบนซ์ talingchan นะครับ จากช่อง Everything Mercedes เดี๋ยวเบอร์จะขึ้นให้ด้านล่างนะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็คือฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์และกด Subscribe กับทางปัดด้วยนะครับผม สนใจ Mercedes-Benz S-Class นะครับ หรือว่า Mercedes-Benz รุ่นอื่นๆเนี่ย โทรมาสอบถาม ต้องการทดลองขับก็คือติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับ ไม่สะดวกมาที่โชว์รูม เดี๋ยวเรานำรถไปให้คุณลองถึงที่บ้านนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้นะฝ่ายก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่ยังติดตามกันอยู่ยังไม่ลืมกันนะครับ และพบกันใหม่ กับ Everything Mercedes คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อน ขอบคุณนะครับ
Sorry ass DJ.